สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจทุกทุกท่านครับ มื้อนี้ผมมีแนวสิมาให้เบิ่ง <laughs> เบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้อง เบิ่งนำกัน
ถึง พ.ศ. เปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันไม่สัญญา ไปตามกาลเวลา นำพาความรักส่งทาง จะพอรอได้ อยากให้รู้
เป็นจังไหนพี่น้อง เป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ ที่น้องการ์ฟิลด์ใจเกินร้อย หรือน้องการ์ฟิลด์ ภัทรพงษ์ หมอลำใจเกินร้อย ได้ยืนร้องเพลงประกบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน พ่อบอย ศิริชัยเพิ่นนะครับ ในรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ พี่น้องอย่าเข้าใจว่าบอย ศิริชัยอุ้มเอาแต่การ์ฟิลด์คนเดียว ศิลปินคนไหนที่ย่างก้าวเข้ามาอยู่บ้านใจเกินร้อยนะครับ หัวหน้าบอย ศิริชัย พร้อมที่จะส่งเสริม พร้อมที่จะปั้น พร้อมที่จะผลักดัน ให้เป็นศิลปินประดับวงการ เพิ่นว่าหมอลำเนี่ย รุ่นเก่าเริ่มสิหมดไป คืออายุหลายมาก็ต้องอาศัยคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทน เพิ่นพยายามที่สิมองหาดาว คือจะปั้นดินให้เป็นดาว ผู้ใดที่มีพรสวรรค์เป็นพื้นฐานแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิเอามาขัดเกลา เอามาปั้น เอามาส่งเสริม เพื่อสิยืนหยัด สืบต่อเป็นศิลปินประดับวงการไว้อีก และน้องการ์ฟิลด์อายุเพียง 13 ปี แต่มีความสามารถทางการร้อง การรำ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา บุคลิก ท่าทาง เสียงร้อง เสียงรำ พรสวรรค์ และความกล้านะครับพี่น้อง ได้มายืนหยัดอยู่กับหมอลำใจเกินร้อย ในช่วงปิดฤดูกาลเรียนนะครับ บัดที่นี้พี่น้องแฟนคลับ FC ก็ต่างเอ็นดูน้อง เพราะว่าอายุแค่นี้ฮู้จักทำมาหากิน ฮู้จักหาเงินซอยพ่อแม่นะครับ และก็ขึ้นเวทีบ่มีคำว่าเก้อเขินนะครับ เบิ่งเพิ่นยืนร้องเพลงคู่กันเป็นหยัง ร้องเพลงคู่กับบอย ศิริชัย <laughs> ผมพอใจหลาย ผมเบิ่งแล้วเบิ่งอีกนะครับ ดูแล้วมันประทับใจนะครับ บ่แม่นว่าอวย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เห็นแล้ว ทุกคนถ้าบ่มีใจอิจฉาน่ะ สิประทับใจน้องการ์ฟิลด์เลยพี่น้อง ผมบอกตามตรง ขนาดผมนี่บ่แม่นคนสิย้องคนง่ายๆ เด้ ย้องบ่ถืกป่องบ่ถืกแนว มันก็ขีนหูขีนตาคนอยู่เด้ มันก็กับเจ้าของพร้อม บอกเจ้าของพร้อมว่า คันย้องคนบ่ถืกน่ะ มันก็จั่งใดล่ะ มันเว้าบ่ถืกนะครับ และบัดนี้บ่แม่นว่าเพิ่นสิเอาแต่กาฟิวเด้ ทุกคนบอย ศิริชัยส่งเสริมหมด แต่ว่าศิลปินคนนั้นจะมีบุญวาสนา เส้นทาง หรือว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่กับการกระทำของแต่ละบุคคล พรสวรรค์ แข่งสิ้นศาสตร์วาสนามันแข่งกันบ่ได้พี่น้อง บัดนี้ผมเข้าไปจอบฟังไลฟ์สดบอย ศิริชัยว่าต่อหน้า <laughs> น้องกาฟิวว่า เดี๋ยวนี้เจ้ายังน้อยอยู่เด้ล่ะ ผู้ใดกะฮักกะหอม และบัดนี้คันเจ้าบ่พัฒนา คันเจ้าฮอด 17 18 ปีไปแล้ว คันเจ้ายังคือเก่าอยู่ หรือว่าเจ้าหลงลืมตัว แล้วก็ลืมฮอยเก่าที่เคยเฮ็ดไว้นะ เอิ้นว่าคนลืมตัวนะแม่ คนลืมตัวงัวลืมตีนนะแม่ <laughs> เดี๋ยวสิว่าบ่บอกเด้อ ตัดหางปล่อยวัดเด้อ <laughs> แล้วก็แยกเบิ่งหน้าลูก มันเป็นคำสอนที่ไม่น่าเกลียด มันเป็นคำสอนที่ให้ศิลปินสำนึก ถ้าคนไหนเป็นวัวลืมตีน คนลืมตัว งัวลืมตีน ลืมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มันสิบ่เจริญ เพราะว่าเพิ่นเคยผ่านมาแล้ว เพิ่นเฮ็ดมาแล้วนะครับ บอย ศิริชัยในการที่ไม่เป็นคนลืมตัวนะครับ เพิ่นจั่งเจริญ เพิ่นจั่งเติบโตมาทุกมื้อนี้ งานลำกะหลายนะครับ ฤดูกาล 67 68 ต่อไปยังมีมานะเรื่อยๆ นะครับ พี่น้อง เป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องก็ขอส่งกำลังใจให้น้องกาฟิวเด้อ สู้ๆ เด้อบักหล่า กลอนลำส่งให้นะก็ฟ้าวท่องให้มันได้ ให้มาขอบบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อหล่าเด้อ โอ้ย ตื้นตันใจ <laughs> ก็เห็นคลิปว่างั้น <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมสายฝน มนต์สวรรค์นะครับ ฝากพี่ฝากน้องทุกทุกท่านนะครับ ซอยผลักดันซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ปั้นเอาคนรุ่นใหม่ซอยกันครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ถึง พ.ศ. เปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันไม่สัญญา ไปตามกาลเวลา นำพาความรักส่งมา แต่พอตอนนี้อยากให้รู้ไว้ว่าในหัวใจอ้ายยังคงมั่น คำสัญญาที่มีต่อกัน คือเจ้าเท่านั้น อ้ายยังบ่ลืม บ่ลืม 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 ต้องยืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขา เสียงผู้ยาวเย้า เราแค่มา ใจบอกจะร้อนแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญา ที่สองตาบอกเวลา แล้วคนลา